สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับรถยนต์ Nissan เช่นเคย แต่ว่าจะเป็น Nissan ในช่วงยุค แปดสิบ เก้าสิบ แต่ดีไซน์เนี่ยทั้งหมด สี่ รุ่นเนี่ยจะเป็นตระกูลไฟกลมนะครับ ดีไซน์เนี่ยแต่ละตัวจะมีความแปลก แล้วก็มีสไตล์ของมันไปในตัวนะครับ โดยรุ่นที่จะมาพูดถึงเนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีขายในประเทศไทยด้วย มาดูคันแรกนะครับ เป็นคันแรกที่ดูจะตราตรึงคนไทยมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ถึงขนาดเนี่ยสมฉายานามว่าหอยทากติดล้อนะครับ ก็คือ Nissan S Cargo นั่นเองนะครับ Nissan S Cargo เนี่ยจะเปิดตัวที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เดิมทีจะทำตลาดโดยจะไม่มีตราสินค้าของ Nissan นะครับ แล้วก็มีการจำหน่ายโดยการจองเท่านั้น ในการผลิตเนี่ยจะผลิตเพียงแค่ สอง ปี มีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบห้า คันนะครับ Nissan S Cargo นะครับ ภายนอกเนี่ยจะเป็นรถตู้ธรรมดาธรรมดาคันหนึ่ง แต่ว่าดีไซน์มันจะดูแปลกตากับรถค่ายอื่นที่มันอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ S Cargo เนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถตู้ส่งของของ Citroën สอง ซี วี นะครับ ซึ่ง สอง ซี วี เนี่ยก็ดูเก่ากว่า S Cargo พอสมควรเลย ซึ่งมาทำการออกแบบใหม่ให้ดูใกล้เคียงนะ สอง ซี วี ของ Citroën เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ หน้าตายื่นๆออกมาหลังคาสูง หลังจากนั้นเนี่ยคือ Nissan S Cargo ก็ออกมาเช่นเดียวกันในช่วงปลายยุค แปดสิบ นะครับ ความหมายสองในเนี่ยคือจะย่อจากคำว่า small cargo สินค้าขนาดเล็ก และก็ฟังดูเหมือนคำว่า escargot หรือหอยทาก ดีไซน์ภายนอกภายในจะสังเกตว่ามันจะดูกลมๆโค้งมนมากที่สุดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ ไฟหน้ากลมโตดีไซน์ตั้งแต่หัวจรดท้ายเนี่ยมีความแปลกใหม่ ไฟท้ายทุกอย่างคือมันจะโค้งมนทุกอย่างเลยนะครับ คนสูงเนี่ยคือเหมาะเลยในการนั่งนะครับ และด้วยดีไซน์ที่มันดึงดูดเนี่ยมันก็ดึงดูดพวกเด็กๆเนี่ยคือชอบกันมากเลยดูทรงนะครับ ภายในก็ดูนั่งได้ คือมันจะมีสองแบบก็คือมีแบบบรรทุกแล้วก็นั่งได้ปกตินะครับ ความสูงความยาวถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับการคล่องตัวในประเทศญี่ปุ่น เหมาะเกี่ยวกับซอยเล็กๆในการใช้งานนะครับ วิ่งไปถือว่าคล่องตัวพอสมควร เบาะหลังเนี่ยคือมันจะมีได้ไม่มีก็ได้นะครับ คือมันจะเป็นเบาะที่พับเก็บได้ แล้วก็สามารถถอดออกได้นะครับ ในประเทศไทยก็เคยมีถือว่าหายากมากๆแล้ว มาดูคันต่อไปนะครับก็คือ Nissan Pao เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบเจ็ด จะมีให้เลือกทั้งหลังคาผ้าใบ และก็หลังคาซันรูฟ ในยุคนั้นเนี่ยคือหลังคาผ้าใบจะเป็นแบบน่าจะเป็น canvas top นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อุปกรณ์ภายในเนี่ยคอนโซลน่าจะดูมินิมอลมากที่สุด เท่าที่นิสสันจะทำได้นะครับ แต่ดูสวยดีนะ มันจะดูความเป็นคลาสสิก มีความ manual พอสมควรนะครับผม นิสสันเปาเนี่ยจะเปิดตัวช่วงนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ จะจำหน่ายในช่วงหลังๆมาโดยจะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือพวก S Cargo Figaro หรือเปาเนี่ยจะนำเข้าเป็นรถจบประกอบนะครับผมนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัวเป็นๆเนี่ยผมก็เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะ เป็นสีนี้เลย ดีไซน์ของมันคือจะดูย้อนยุคพอสมควรนะครับ ออกแนวเป็นรถยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แต่ว่าจะผลิตในช่วงประมาณ ปลายยุค แปดสิบ นะครับ ประมาณนั้นเลย จะเป็นรถที่ดูณถึงปัจจุบันเนี่ยคือยังดูไม่ล้าสมัยนะครับ ยังคงความใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ยกเว้นภายในนะครับ บานพับประตูนะครับ คือจะมีความเป็นออสตินมินิในเวอร์ดั้งเดิมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่จะเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ กระจกเนี่ยจะเป็นแบบเปิดปิด เช่นเดียวกับซีตอง สอง ซี วี ทุกอย่างเนี่ยคือมันจะคงความเป็นคลาสสิกสไตล์ยุโรป ข้อมูลจำเพาะในเรื่องของเทคนิคเครื่องยนต์นะครับ คือจะเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม เอ สิบ เอส หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี เป็นของ Nissan March เค สิบ ในช่วงนั้นคือมันจะเป็นโฉมแรกก็คือ เค สิบ นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่ง บาร์เรล เครื่องยนต์จะเป็นปริมาตรกระบอกสูบ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี นะครับ ช่วงนั้นคือมันจะเป็นเครื่องเดียวกับ Nissan March เลย แต่ว่าดีไซน์เนี่ยจะเป็นออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างของ Nissan เปาเนี่ยคือ มันจะเป็นมินิมอลทั้งหมดเลยนะครับ สังเกตจากออปชั่นภายในที่มีการจัดสรรมาให้รวมกระทั่งคอนโซล มาดูคันต่อไปก็คือคันนี้น่าจะยังไม่มีขายในประเทศไทยในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งชื่อของมันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะเรียกได้สองแบบก็คือ บี อี หนึ่ง บี หนึ่ง หรืออีกชื่อเนี่ยก็จะเป็น บี วัน นะครับออกมานะครับ แน่นอนว่าตอนนั้นคือมันจะเป็นสไตล์มั้งคือนิสสันเนี่ยเขาจะไม่ใช้ตาสินค้าของเขาเองในการจำหน่ายนะ แต่ว่าคนเนี่ยก็ยังจำได้อยู่ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยมันจะดูแปลกตาที่สุด ทีมออกแบบของนิสสันเนี่ยได้เสนอการออกแบบในขณะที่นิโอกิซากินะครับผม อ่านชื่อเขาผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันอ่านยากหน่อย นักออกแบบอุตสาหกรรมและสตูดิโอออกแบบในประเทศอิตาลีเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ยคือจะได้ระบุชื่อก็ได้ในการเสนอการออกแบบเช่นกัน บี หนึ่ง และก็ บี ทู ในการออกแบบของ บี หนึ่ง นะครับผมจะเป็นรถสไตล์ สาม ประตูนะ ภายในทุกอย่างเนี่ย แน่นอนครับว่าออปชั่น manual ทุกอย่างมีความเป็นมินิมอลที่สูงมากนะครับ แต่ว่ามันใช้งานง่ายและก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันเป็นอย่างดีนะครับ กระจกมือหมุนไม่มีถุงลมนิรภัย ไม่มีโลโก้ แอร์เนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นแบบวงกลมนะ นิสสันก็ทำเช่นกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ คือในประเทศไทยจะยังไม่จำหน่ายนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ดูน่าสนใจนะครับ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยคือมันจะดูแปลกใหม่มาก ถ้าเป็นไฟกลมนะ คือมันจะคงความเป็นคลาสสิกดูไม่เหมือนใครนะครับ ดูจะเป็นแบบรถที่ดูแปลกตามากที่สุดเลยก็ว่าได้ในช่วงนั้นนะ ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ดูเก่าเลยนะครับผม ถึงแม้จะเป็นรถที่อยู่อายุเยอะมากที่สุดนะ มาดูคันต่อไปเป็นคันที่ดูคุ้นตามากที่สุดคือ Nissan Figaro นะครับ Nissan Figaro เนี่ยคือมันจะเป็นรถเปิดประทุนของ Nissan นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ายังพอพบเห็นได้อยู่ ราคาเนี่ยถือว่าจะเป็นรถที่ดูอายุเยอะมากก็จริงอะแต่ว่าราคาก็ดูสูงขึ้นนะ Nissan Motor เนี่ยผลิต Figaro ได้ทั้งหมดประมาณ สองหมื่นเจ็ดสิบสาม คัน ในปีเดียวนะครับ ที่ผลิตแบบซีรีส์รถเปิดประทุน ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบพวงมาลัยขวานะ แล้วก็นำเข้ามาขายในประเทศไทยเป็นแบบตัวประกอบ มาดูในฝั่งของภายในนะครับ จะมีความเป็นโทนสีขาว หลังคาจะเป็นแบบผ้าใบนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเปิดประทุนที่ดูแปลกตามากที่สุดในของ Figaro นะครับ ทุกอย่างเนี่ยคือจะดูเป็นความคลาสสิกไปในตัว นึกถึงแบรนด์มิสุโอกะนะครับ แต่ว่าจะยังไม่หนักขนาดนั้นนะ ดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยคือจะมีความลงตัวที่สุดเลยก็ว่าได้ หลังคาเปิดประทุนเนี่ยจะเปิดจากด้านหลังลงมานะครับ จะเปิดแบบครึ่งๆนะครับผม เป็นครึ่งหลังนะครับ ทุกอย่างเนี่ยคือจะดูความเป็นลงตัวในฉบับของ Figaro นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าจะมีหลักๆที่เจอเนี่ยจะมีแค่สีฟ้าแล้วก็สีเขียวออกมาเป็นหลักนะครับ สีหลักที่เจอเนี่ยจะเป็นสีเขียวออกมานะครับผม คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับนิสสันในรูปแบบของความคลาสสิกไปในตัวแล้วแต่ละรุ่นนะครับ ในแต่ละรุ่นเนี่ยหลายคนชอบรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับผมนะคือชอบ S Cargo กับ Figaro นะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เป็นการพูดถึงนะครับผม ข้อมูลถ้าผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ